เก้าอี้ตัวหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมา โดยวิศวกรชาวอังกฤษโจเซฟบีเฟนบีค่ะ เป็นเก้าอี้สนามแบบพับได้ค่ะทำจากโครงไม้ที่ไขว้กันเป็นรูปตัว X และมีข้อต่อหุ้มด้วยโลหะขึงที่นั่งด้วยหนังสัตว์หรือว่าผ้าใบแบบตึงมากๆเลยค่ะ และน้ำหนักของเขานะคะ เบามากๆ เหมาะสำหรับการพกพาไปใช้นอกสถานที่มากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับการตั้งแคมป์หรือในทางการทหารนะคะ เขาก็ต้องการเก้าอี้ที่คล่องตัวค่ะ เขาก็เลยเลือกเก้าอี้ตัวนี้ไปใช้ในสนามรบนั่นเอง ซึ่งชื่อของเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก็ตั้งตามชื่อเมืองทริโปลิค่ะ ที่เป็นแหล่งผลิตของเก้าอี้ตัวนี้ เก้าอี้ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ผสมผสานความเรียบง่าย เข้ากับฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างลงตัวเลยค่ะ จนเขานะคะได้รับการยกย่องค่ะว่าเป็นหลักฐานความยอดเยี่ยมของการออกแบบตั้งแต่ยุคแรกเลยค่ะ ถึงขนาดที่บุคคลสำคัญของโลกนะคะยังเลือกใช้ค่ะ อย่างเฮนรี่ฟอร์ดแล้วก็โทมัสเอดิสันแล้วยังมีเศรษฐีชื่อดังแล้วก็ประธานาธิบดีอีกนะคะ ที่เลือกนั่งเก้าอี้ตัวนี้ ถึงเวลาเนี้ยจะผ่านไปหลายปีแล้ว ก็ยังดูทันสมัยยังน่าใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ